เอ๊ะเอ๊ะทำไมเขา Roblox แล้วมันเด้งกลับ ช่างมันเถอะ อืม map อะไรดีเนาะ Brookhaven ไหม Brookhaven ละกัน เอ้ย ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเกมวันนี้ ผมขอมาแนะนำช่องกันหน่อยดีกว่านะครับ อืมอืม สวัสดีครับ ผมชื่อคุณ ผมอายุ จุดจุดจุด คือขอไม่บอกอายุแล้วกันนะครับ เป็นความลับ อืมจะกระดกลิ้นทำไมวะเนี่ย อืม วันนี้ผมเป็นช่องใหม่ที่ผมได้ทำช่องมา วันนี้ผมจะมา test ถึงคลิปนี้มันจะจบไวหน่อยก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องใหม่ บ๊ายบาย